น้ำกินเยอะเป็นพิษนะเพื่อนๆน้ำเนี่ยทำให้เราสวยทำให้เราผิวดีแต่น้ำเนี่ยทำให้เราบวมทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าน้ำทำให้เรามีหัวใจเต้นผิดปกติด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงเรื่องนี่ผมเตรียมมาครับน้ำคุณกินได้ตรงเวลาหรือเปล่าน้ำกินเยอะเป็นพิษนะเพื่อนๆผมก็เลยไปดูผลวิจัยนะครับน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตเราแต่เราเคยรู้ไหมครับว่าน้ำกินจังหวะแบบไหนกินแบบไหนกินยังไงกินเมื่อไหร่กินเยอะกินน้อยกินเยอะเป็นพิษนะเขาบอกว่ามีการมีสูตรคำนวณด้วยเพราะน้ำของเราเนี่ยในร่างร่างกายเราเนี่ยกินจังหวะไหนถ้ากินเยอะเกินไปกินจังหวะแบบไหนกินทีเดียวเยอะๆหรือกินทีเดียวน้อยๆหรือยังไงฮะกินเยอะเกินไปหรือกินจังหวะแบบไหนและมีปัญหายังไงมีคุณหมอคนหนึ่งชื่อโทโมโนริอาราตะนะท่านก็บอกว่าวิธีการกินน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยทำให้เราสวยทำให้เราผิวดีทำให้เราแข็งแรงแต่น้ำเนี่ยทำให้เราบวมทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า และน้ำเนี่ยทำให้เราน้ำทำให้เราเพลียน้ำทำให้เราเวียนหัวน้ำทำให้เรามีหัวใจเต้นผิดปกติด้วยเออเพื่อนๆผมก็เลยเนี่ยครับจดมาให้เพื่อนๆได้นะครับ <coughs> ข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งวิธีการกินน้ำนะครับบอกว่าจำนวนน้ำที่กินควรจะกินเท่าไหร่จำนวนน้ำที่กินควรกินเท่าไหร่บอกนะครับทางศาสตราจารย์โทโมโนริอาราตะบอกว่านะฮะน้ำที่กินเนี่ยควรจะกินแบบนี้ครับที่ผ่านมานะครับมีคนบอกว่าเฮ้ยกินเยอะๆยิ่งดีจะทำให้ร่างกายบวมทำให้นะฮะเลือดเดินมีผิดปกติคือกินจังหวะไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับน้ำจะเข้าไปในกระเพาะแล้วทำให้น้ำย่อยเจือจางได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเราไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมน้ำเป็นสิ่งสำคัญแต่เราไม่เคยรู้ว่าเป็นยังไง <coughs> วิธีการกินน้ำนะฮะบอกว่าวิธีการกินน้ำจำนวนน้ำเนี่ยนะฮะเพื่อนๆรู้ว่ากินกี่ลิตรนะฮะคำตอบคือคำตอบคือนะครับให้เอาน้ำหนักนะฮะน้ำหนักคูณกับจำนวนมิลลิลิตรจำนวนสี่สิบมิลลิลิตรสมมุติว่าคุณน้ำหนักห้าสิบห้าสิบกิโลนะครับเท่ากับห้าสิบคูณสี่สิบมิลลิลิตรเท่ากับห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบก็คือสองร้อยมิลลิลิตรนะครับสองร้อยมิลลิลิตรก็คือถ้าคุณหนักห้าสิบห้าก็คือห้าสิบห้าคูณสี่สิบนะครับ <coughs> วิธีการนะแล้วก็เอ่อแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าวันนั้นคุณอยู่ข้างนอกบ้านเยอะหรือเปล่าคุณเสียน้ำเยอะหรือเปล่าคุณเสียน้ำน้ำน้อยหรือเปล่าคุณเหงื่อออกเยอะหรือเปล่าให้ดูตรงนั้นด้วยไม่ใช่ว่าโอ้ถ้าคุณเหงื่อไม่ออกเลยนะฮะและถ้าเหงื่อไม่ออกเลยเนี่ยถ้าเหงื่อไม่ออกเลยนะฮะก็ก็ตามสูตรแต่ถ้าคุณเหงื่อออกเยอะเนี่ยคุณต้องกินแล้วก็เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยผมกินผิดมาตลอดเลยนะกินแบบกินแบบเวลาหิวน้ำกิน กินทีเดียวเลยนะฮะซึ่งเราจะทำให้เราปวดฉี่เร็วนะฮะแล้วก็ทำให้น้ำย่อยเจือจางแล้วก็ร่างกายจะเย็นเกินสำหรับสำหรับนะฮะเวลาเราอยู่ในห้องเย็นแล้วก็ทำให้ลำไส้เนี่ยนะท้องเสียได้ถ้าเรากินกินเร็วเกินไปนะนี่ฝากแชร์ด้วยครับน้ำเป็นสิ่งสำคัญแต่เราไม่รู้วิธีการจังหวะการกินเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องการกินน้ำกันนะน้ำเป็นสิ่งสำคัญก็จริงนะครับวิธีการก็คือว่าถามต่อว่าในหนึ่งชั่วโมงสมมติ <coughs> คุณน้ำหนักห้าสิบกิโลนะฮะกินน้ำสี่สิบมิลลิลิตรครับผม ก็คือประมาณสองร้อยเอ่อสองร้อยมิลลิลิตรก็คือสองกิโลนะก็สองร้อยกิสองร้อยลิตรดิ <coughs> สองร้อยลิตรเอ่อสองลิตรสองลิตรโทษทีฮะสองร้อยลิตรเพราะฉะนั้นสองลิตรนะฮะวิธีการกินยังไงในหนึ่งวันนะฮะคำตอบก็คือว่าถ้าไม่ใช่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บกินไปเลยนะกินไปเลยปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยทำจะทำให้เกิดร่างกายเย็นเกินไปหรือน้ำย่อยเจือจางหรือนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการกินเขาบอกว่าในหนึ่งชั่วโมงฮะจดไว้ก็ดีฮะจดไว้แล้วฝากบอกเพื่อนๆแล้วคุณคุณรอบข้างนะครับหนึ่งชั่วโมงกินน้ำทีละครึ่งแก้วกินน้ำค่อยๆจิบนี่วิธีการกินคือคือค่อยๆจิบนะเพื่อนๆผมเข้าใจผิดมาตลอดกินปึ๊บแล้วก็ถ่ายเร็วแล้วก็ถ่ายเร็วนะเฮ้ยทำไมมันฉี่เร็วกันฉี่เร็วกันทันหันนะผมเป็นอย่างนี้บ่อยนะครับก็เพราะฉะนั้นกินน้ำเนี่ยนะฮะชั่วโมงละหนึ่งแก้วหรือประมาณชั่วโมงละหนึ่งครึ่งแก้วอะไรประมาณนั้นนะฮะครึ่งแก้วอาจจะน้อยไปนะครับครึ่งชั่วโมงครึ่งแก้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแก้วประมาณนั้นมากกว่าอุณหภูมิที่เรากินควรจะกินแบบไหนอุณหภูมิที่ควรจะกินเป็นยังไงความเกี่ยวข้องของน้ำเกี่ยวกับร่างกายข้อที่สองคือโรคเกี่ยวกับการที่เกิดจากการน้ำที่ที่ที่เกิดจากน้ำนะฮะและอีกอันก็คือวิธีการกินน้ำ <coughs> นะจริงๆแล้วเขียนมาเนี่ยเป็นผลวิจัยออกมาเนี่ยหนาเท่ากับหนังสือหนึ่งเล่มประมาณสามร้อยหน้าแล้วพูดถึงเรื่องน้ำอย่างเดียวนะผมก็ย่อมาให้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆได้รู้กันอ่าน้ำเย็นน้ำร้อนควรจะกินแบบไหนนะฮะสำหรับกระเพาะนะฮะวิธีน้ำเนี่ยมันจะเข้ามา <coughs> จากกระเพาะปุ๊บเข้ามาในเส้นเลือดใหญ่ และจะเข้ามาในเส้นเลือดเล็กแล้วก็เข้ามาในเส้นเลือดฝอยนะเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดเล็กแล้วก็เส้นเลือดฝอยนะครับแล้วร่างกายเราจริงๆอ่ะมันถ้าเรามีการดูดซึมที่ดีนะก็จะเข้าได้ดีแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะดูดซึมได้ยากหน่อยแล้วก็ถ้าเราอยู่ในหน้าหนาวนะเราต้องการอบอุ่นเนี่ยนะฮะข้างหลังข้างหลังของของกระเพาะเราเนี่ยนะซึ่งซึ่งเราจะน้ำจะลงกระเพาะก่อนข้างหลังของกระเพาะเราจะมีเส้นเลือดเยอะเลย <coughs> นะเส้นเลือดของกระเพาะมันเยอะเมื่อเราเจอน้ำร้อนเจอน้ำอุ่นเนี่ยทำให้ร่างกายเราอุ่นได้เราต้องการให้ร่างกายอุ่นนะฮะถ้าร่างกายเย็นเกินไปเนี่ยนะฮะจะในประเทศไทยอาจจะไม่มีอย่างงี้ <coughs> ถ้าไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในห้องแอร์นะฮะ น้ำถ้าร่างกายเราเย็นเกินไปร่างกายเราเย็นเกินไปเนี่ยนะฮะเราก็จะเราต้องการอุ่นนะฮะก็กินน้ำอุ่นถ้าเราต้องถ้าอยู่ในที่ร้อนต้องการกินน้ำเย็นก็ต้องการให้ร่างกายเย็นก็คือเย็นขึ้นนะกินน้ำน้ำเย็นนะฮะแต่ว่าอย่าอย่ากินเยอะกระทันหันนะมันจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องบวมและอีกเรื่องนึงฮะ <coughs> มีเวลาผมจะเล่าอีกเรื่องนะฮะว่าน้ำเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เข้ามาในในให้น้ำเข้าไปในร่างกายแต่นะฮะต้องเข้าไปในเซลล์สำคัญนะร่างกายเราน้ำเข้าไปในร่างกายแต่ยังไม่ได้เข้าไปในเซลล์เข้ามาอยู่ในร่างกายมันก็เลยทำให้เราบวมขึ้นมาจะทำยังไงให้น้ำน้ำเนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วให้มันน้ำเนี่ยเข้าเข้าซึมเข้าไปอยู่ในเซลล์ตรงนี้นะฮะถ้ามีโอกาสจะมาเล่าอีกทีนะครับแล้วก็น้ำที่เราบ้านเรากินเนี่ยเพื่อนๆรู้ป่าวว่าบ้านที่เรากินอยู่เนี่ยเป็นน้ำอะไรครับน้ำบ้านเราเป็นน้ำแบบไหนนะฮะรู้จักน้ำ อาร์ โอ ไหมฮะน้ำ อาร์ โอ <coughs> ผมพูดถึงเรื่องน้ำน้ำ อาร์ โอ อีกอันก็แล้วกันครับน้ำ อาร์ โอ นั่นหมายถึงอะไรเพื่อนน้ำ อาร์ โอ รู้จักไหมฮะน้ำ อาร์ โอ เนี่ยฮะเป็นน้ำที่กรองพิเศษเป็นน้ำที่กรองพิเศษแล้วผ่านนะก็คือเอาน้ำเนี่ยสะอาดเกินเขาเรียกว่าสะอาดเกินคือน้ำธรรมดาที่มาจากนะนิยมของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นน้ำน้ำแร่ที่มาจากธรรมชาติน้ำแร่ในที่นี้คือน้ำที่ไหลมาจากเขาเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุต่างๆนะครับมีมีแมกนีเซียม <coughs> นะมีมีมีซิลิก้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่บ้านเราเนี่ยนะน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะมากรองอย่างเดียวเลยพอกรองปุ๊บเนี่ยมันสะอาดเกิน สะอาดเกินในที่นี้คือเราจะไม่มีแร่ธาตุอะไรในน้ำเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำ อาร์ โอ เนี่ย <coughs> ลองลองไปดูนะเวลาเพื่อนๆซื้อน้ำเนี่ยนะกินน้ำ อาร์ โอ บ้างก็ดีมันสะอาดสะอาดเกินจนไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะถ้าถ้าดีเลยจะควรจะกินน้ำที่มีแร่ธาตุลองเข้าไปดูนะว่าน้ำเนี่ยมีแร่ธาตุอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คืออีกอันนึงแล้วเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยนะฮะรู้จักน้ำกระด้างน้ำอ่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำอัดลมเนี่ยน้ำที่เรากินอยู่เนี่ยเวลาเราเราเพื่อนๆรู้จักน้ำอัดลมใช่ไหมฮะแต่น้ำอัดลมที่ใส่น้ำตาลนี่คืออันตรายนะครับทำให้น้ำตาลขึ้นสูงทำให้เป็นเบาหวานได้ผมเคยได้ยินนะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านชอบดื่มน้ำโซดานั่นนั่นนั่นเป็นสิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนๆน้ำโซดาเนี่ยเวลาเรากินเมื่อไหร่กินเมื่อไหร่ถ้ากินน้ำโซดาเนี่ยมันดีนะฮะกินเมื่อไหร่ตอนก่อนอาหารครับเพราะเวลาเรามีโซดาเนี่ยจะเพิ่มน้ำย่อยโซดาเนี่ยจะเพิ่มน้ำย่อยให้กับกระเพาะเราเมื่อกระเพาะเรานะฮะมีมีน้ำย่อยมากขึ้นเออผมต้องไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพูดไปเดี๋ยวลืมเวลาเนี่ยนี่มันห้านาทีแล้วนะเฮ้ยมันเก้านาทีแล้วนี่ <coughs> โทษทีผมต้องไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว <laughs> เพื่อนๆเอาไว้ครั้งหน้านะฮะจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับจะมาพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคนที่ติดการพนันนะฮะทุกคนมีโอกาสติดการพนันแล้วก็มีนักวิจัยคนหนึ่งบอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะฮะติดล้มละลายบริษัทตัวเองติดพนันหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นล้านหนึ่งหมื่นล้านเลยนะเพื่อนๆพูดถึงเรื่องว่าคนแบบไหนติดการพนันและคนธรรมดาแบบพวกเราเนี่ยทำยังไงถึงไม่ติดการพนันนะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะที่ผมไปดูมาใช่เรื่องท้องเสีย นะเพื่อนรู้เพื่อนรู้ไหมว่าคนที่ไปหาหมอแล้วยังไม่หายกินยาถ่ายก็ไม่หายและไม่พอกินยาถ่ายแล้วยิ่งเป็นมากขึ้นนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึง <coughs> มันมีเหตุผลอย่างหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ดูกันจะมาให้ฟังครับเป็นผลวิจัยนะครับขอบคุณครับที่เพื่อนที่แชร์นะครับ งั้นผมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปก่อนนะบ๊ายบาย
เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ และคลิปที่สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ ที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ